สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเย็น เวลานี้ 16 นาฬิกา ขับรถผ่านเสี่ยโมทนะคะ เห็นลาวขี่เทรลเลอร์ตีเหล็กเลยโทรถามนะว่า เสี่ยโมทไปไส ว่าซั่นว่า เสี่ยโมทบอก ผมกำลังจะไปกู้รถเกี่ยวคูโบต้า ว่าซั่น ตีเหล็กเหยียบมิดไมล์เลย พิกัดก็อยู่บ้าน อะไรอย่างวะ เอา อย่าติดเด้อเจ้า เว้าฮอดไสแล้วก็คาแต่ลุ้นรถเกี่ยว <laughs> คาแต่ลุ้นเจ้าคูโบต้า เตรียมตัว ถ่ายแต่รถเกี่ยวใหญ่ติดหล่ม บ่เคยมาพ้อรถน้อยติดหล่ม มื้อนี้ล่ะก็ได้มาถ่ายนะคะ ขับรถผ่านเสี่ยโมทพอดี ตี๋เล็กเลยถามลาว เลยว่ามากู้รถเกี่ยว มากู้รถเกี่ยวน้อยว่าซั่นว่า ก็เลยนำก้นลาวมานะคะ เก็บภาพบรรยากาศ เก็บภาพประสบการณ์ของหลายๆ ทีมงานที่ติดหล่มนะคะ ไว้มาเป็นวิธีแก้ไข วิธีแก้ปัญหานะคะ เป็นประสบการณ์ของหลายๆ คน เผื่อมื้อหนึ่งเฮามี เฮาได้เปิดมาพ้อ โอ้ รถติดจั่งซี้ ดินจั่งซี้จั่งซี้ เฮาสิแก้จั่งใด เฮาสิเฮ็ดจั่งใด อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง มันเป็นแนวทางนะคะ เบิ่งให้ร่าเริง เบิ่งให้ม่วน เบิ่งให้สนุก เบิ่งให้มีประสบการณ์นะคะ วุ้นอาจสิเว้าบ่ค่อยชัดเจน บ่ค่อยถูกต้อง ก็กราบขออภัยเด้อพี่น้อง ช่วงนี้รถติดหลายคัก อันนี้ก็ตั้งใจสิไปนำช่างอุ้ยนะคะ ออกก่อนช่างอุ้ย ช่างอุ้ยสิพาไปกู้รถเกี่ยว แต่มาเห็นเสี่ยโมทพอดีก็เลย ระหว่างรอช่างอุ้ยไปฮอดหน้างาน ก็เลยมาถ่ายรถคูโบต้ารอนะคะ ถ่ายแต่รถติดให้เบิ่งก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง เบิ่งให้เป็นความรู้เนาะ ว่าสถานการณ์จั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใด แก้จั่งใดนะคะ บางคนก็แก้อยู่ แก้แฮ่งหนักหนา <laughs> เอามาเป็นความรู้นะพี่น้อง บางหม่องมากู้เขาติดหล่มนำกันไปก็มี โอ้ หลายอย่าง ถืกหม่องดีก็ดึงบาดเดียวก็ขึ้นกลับบ้านไผบ้านมัน เอา เอา เสี่ยโมท ดากพี่จุ่ม เอา เฮ้ย เฮ้ย เสี่ยโมท โอ้ เว้าบ่ทันขาดคำเลย อู้ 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 อันตรายแท้วะ อุ้ย โอ้ย หวาดเสียว เอาดึง ไป นี่ บัดนี้เจ้าของสิออกจั่งใดบัดนี้ เอา ดึงเข้าแล้วแต่ว่า โอ้ย หวาดเสียวแท้วะ ดึงเข้าแล้วแต่เรานี่สิจะออกยังไง อู้ ดินอันตราย อู้ อู้ อุ้ย เฮ้ย โอ้ย เสียว ฟ้าวออกไปเด้อเจ้า อันตรายแฮง เอา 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 อย่าบอกเด้อว่าติดอีก เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา โอ้ย หวาดเสียว เอา เอา เร็ว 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 ขึ้นทางไหนนี่ อันตราย ขึ้นตรงนี้บอก หวาดเสียวแท้ เอ้า ขึ้นได้บ่ ตอนนี้ลุ้นกับรถเกี่ยวกับพุ้นละ เสี่ยโมทพุ้นละ ลาวเป็นตาย้านกว่า เฮ็ดกับดักเจ้าของซะเนาะ เสี่ยโมทเจ้า ข้อยเสียว โอ้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ตอนนี้คันนี้รอดแล้ว แต่นู่น หวาดเสียวเสี่ยโมทหาที่ขึ้นไม่ได้เนาะ โอ้ อันตราย บ่แม่นว่าสิได้เงินเพิ่นง่ายๆ เด้พี่น้อง มากู้ก็ได้ ความเสี่ยงมันสูงคือกันเด้ ขึ้นหม่องนี้บ่ได้ไปหม่องใหม่แล้วคูโบต้า เอา ตอนนี้ต่างคนต่างเอาตัวรอดแล้วพี่น้อง คูโบต้าก็เอาหม่องหาตัวรอดแล้ว ตอนนี้เสี่ยโมทก็หาหม่องขึ้นแล้วบัดนี้ โอ้ อันตราย อันตราย เอาเสี่ยโมทขึ้น เอาขึ้น ขึ้น โอ้ หวาดเสียว รอดแล้ว รอดแล้วเรา โอ้ อ้าว เจ้าคูโบต้าตามไป โอ้ รอดแล้ว รอดแล้วพี่น้อง ลุ้นนำแมคโครคันใหญ่นี่แหละ ไปเบิ่งไปกู้หลายๆ หม่องก็ไปซ่อยกันจั่งซี้ล่ะ แล้วมันติดนำกันอันตรายนะคะ ความเสี่ยงมันสูง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สำเร็จค่ะ เสี่ยโมทมากู้เจ้ารถเกี่ยวคูโบต้าน้อยนะคะ สำเร็จ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ